Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิริจะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูแกงเขียวหวานหมูนะคะ ค่ะ เราก็ไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเนื้อหมูนะคะ เราหั่นสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเนื้อหมูเนื้อแดงนะคะ ค่ะ แล้วก็มะเขือค่ะ พริกเหลืองใบมะกรูดนะคะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะ มะเขือพวงค่ะ แล้วนี่ก็เป็นโหระพานะคะ สำหรับนี่ก็จะเป็น พริกเครื่องแกงนะคะ เป็นพริกแกงเขียวหวานนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกะทิ เราใช้กะทิกล่องนะคะ ก็มีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวตาลโตนดค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีรสดีน้ำปลาเท่านี้เองค่ะ นี่คือทั้งหมดวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็ไปชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ เราก็จะเอากะทิลงไปผัด เครื่องแกงนะคะนี่นะคะ ใช้หัวกะทินะคะ ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ไป ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ นี่เป็นเครื่องแกงที่เรา โขลกเตรียมไว้แล้วนะคะ เราทำเองนะคะ เราก็ใส่ไปอีก นิดนึง ก็ค่อยๆเคี่ยว เครื่องแกงก่อนนะคะ ผัดให้เครื่องแกงแตกมันนะคะ เราก็ จะเอาเนื้อหมูลงไปนะคะ เราก็ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กะทิเครื่องแกงที่เราผัดเอาไว้ก็ขึ้นเงาแล้วนะคะแตกมันแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูลงไปผัดค่ะ ใส่หมูไปผัดกับเครื่องแกงก่อนนะคะให้หอมนะคะ นะคะ นะคะ สังเกตดูว่าเครื่องแกงจะขึ้นเงานะคะขึ้นเงาเป็นสีมันๆนะคะ ก็หอม เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ใส่ไปผัดเลย ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เห็นไหมคะกะทิก็แตกมันออกจากเนื้อ ของเนื้อหมูนะคะนี่นะคะ ออกได้ที่แล้วเราก็เติมส่วนที่สองของกะทิลงไปเลยนะคะนี่ เติมลงไป ส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำ ส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำกะทิที่ทำเป็นน้ำของแกงเขียวหวานนะคะนี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายไปในหม้อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เพื่อนๆนี่เราก็เปลี่ยนถ่ายมาในหม้อนะคะอันนี้กับขั้นตอนที่เราใส่กะทิส่วนที่สองลงไปนะคะ เราก็จะปล่อยให้เดือดนะคะให้น้ำกะทิเดือดแล้วเราจะใส่ เนื้อมะเขือนะคะใส่มะเขือลงไปนะคะตอนนี้เรารอให้เดือดแล้วเราจะปรุงรสค่ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้กะทิเครื่องแกงเราก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ เดือดแล้วนะเครื่องแกงเราเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลโตนดนะ ใส่ไปสัก2 ช้อน ใส่ลงไป ลอง แล้วเราก็ ตัดเกลือ ลงไปนะคะ เกลือลงไปสักประมาณ1ช้อนชา ค่ะ เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา นะ ด้วยน้ำปลาสัก2ช้อนโต๊ะ พร้อมเดินหน้าด้วยผงรสดี1ช้อนชานี่นะคะ ทีนี้เราก็มาชิมรสชาติค่ะเพื่อนๆชิมดูว่า น้ำเครื่องแกงเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ออกหวาน ออกหวานแต่ยังไม่เค็มนัว ต้องให้ออกสามรส ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง2ช้อน โอเคแล้ว ก็ มาถึงขั้นตอน ก็จะใส่มะเขือแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มะเขือที่เรา เอาไปแช่ หั่นแช่น้ำเกลือนะคะนี่นะคะ ก็จะออกมา ไม่ดำนะคะมะเขือลงไปแกงแล้วมันจะไม่ดำ นะคะ หน้าตาเริ่มสวยงามแล้วตกแต่งด้วยหน้าตาอันสวยงาม โอเค เสร็จแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดทิ้งลงไปเลยค่ะเพื่อนใบมะกรูดนะคะขยำขยี้ลงไปเลยมันจะได้หอมๆนะคะ บีบใส่ลงไป ต้องไปหั่นหรอกค่ะหั่น ฝอยก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะน้ำใบมะกรูดมันก็จะไม่ค่อยออก ขยำขยำลงไป จะได้หอมๆ เราก็รอน้ำแกงเดือดนะคะ น้ำแกงเดือดเราก็จะใส่กะทิส่วนที่3ลงไป เราก็จะมาดูนะคะเพื่อน ก็มา จ้าเพื่อนๆเราก็มาดูนะคะ ตอนนี้แกงเราก็เดือดสุกเรียบร้อย เราก็ใส่กะทิส่วนที่3ลงไปนะคะใส่ส่วนที่3ลงไป นี่ค่ะ ใส่ส่วนที่3ลงไปส่วนที่3ใส่ลงไปแล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไป นะคะ นี่นะคะ แต่งหน้าตา ทาปากด้วยเม็ดพริกสีเหลืองนิดนึงนะคะ สวยงาม นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนู แกงเขียวหวานหมูนะคะใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะนี่นะคะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้เดือดอีกรอบนึง แล้วก็จะปรุงพร้อมเสิร์ฟและทานแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะให้เราเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเราเราขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจทุกเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เราในการติชมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใส่โหระพาด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆโหระพาท้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะ เดือดหอมอร่อย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.